ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้โชคดีครับพี่น้อง พี่เหมาพาไปชมนก ไอ้ งวงช้างครับพี่น้อง พอดี รู้จักกับเพิ่นเนาะเลยว่าให้เพิ่นพามาเบิ่งว่าเป็นลักษณะไหนเนาะครับพี่น้องงวงช้างจริงบ่ หรือว่าเป็นปากขอ เจ้าของนกเพิ่นครับเพิ่นเป็นผู้ช่วยบ้าน ขอพาเบิ่งครับพี่น้องเป็นได ร้อยเจ้าของเพิ่นมา ให้เบิ่งเนาะ สวยอยู่ครับพี่น้องสวยสวยครับ
มีแค่แกเลยอยู่แค่นั้น เขาไปดูใกล้ๆอะไรวะมันไม่ดิน เอาลงมาให้แกดูใกล้ๆ
พี่เหมาพามาครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นชิปของพี่เหมาครับ พามายาวเลยมื้อนี้ ชมชิปต่อไป
รุดละมั่งกำลังจะออกอีกนะ จริงๆมันยาวไง
อืม แต่ก่อนยาวกว่านี้เนาะ
ตอนมันยาวเป็นดิโค้งลงโค้งหมดแล้ว นี่มันยุบรุดเด่นอ่ะกำลังออกยาวๆเลย
อ๋อ นกมันอย่างเงี้ยมันก็ยาวตลอดเลยพี่
เดี๋ยวมันก็ออกอีก
รุดเออใช่ใช่
รุดเดี๋ยวก็ยาวอีก
รุดแล้วก็ยาวเขา เบิ่งสีสันกันจักหน่อยครับพี่น้องมักนำบ่ ปากของงวงช้าง
รถเดี๋ยวไปแล้ว
แต่ตอนนี้ก็
ยูทูบ
เพิ่นว่ามัน
ยูทูบตังเลย แล้วก็ถามสิราคา เดี๋ยวทำให้ราคาแค่สูงสุดอ่ะ
เห็นชัดเจนมากพี่น้อง
นี่แกนั้น
อันนั้นนกตัวหรอวะ
อ่ะ
เห็นปะ
สองตัวแก
เดี๋ยวเบิ่งลวดลายกันเอาพี่น้องเป็นไง
มีตัวเดียว กำลังถือ
เที่ยงซื้อหัวพี่เดียวพี่น้องตอนนี้ ยังดีที่มันคู่ให้อยู่ครับ เดี๋ยวผมเบิ่งตัวนั้น เบิ่งลวดลายหน่อย งามอยู่ มากพอครับพี่น้อง เสียงก็คือได้ยินกันอยู่ ประมาณนี้แหละเสียง เบิ่งลวดลายกันครับพี่น้องเป็นไดมักน้ำบ่ วันนี้พี่ตะเมา พามาครับผมสวัสดีครับพี่ ครับผม พี่เหมาพี่เหมาลืมได้ซื้ออยู่เลยครับพี่น้อง วันนี้เลยเพิ่นพา พามาชมนก มักน้ำมอครับพี่น้อง มักน้ำกะ
วันนี้กับบ้านทับพอดเลย
คอยว่า กันนะพี่น้องผมมีคุยกับ เจ้าของเพิ่นอีกทีหนึง โอ้เจ้าของเพิ่นเพิ่นนั่งอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นเป็นผู้ช่วยเพิ่นก็บ่ค่อยได้ว่างปานใด ผู้ช่วย ผู้ช่วย นกตัวนี้นกต่อบ่ครับ นกตัวนี้เป็นนกต่อบ่
ตัวเขาแหละสองตัว
ดูเลย
อ๋อ
นี่ถามนี่คนนี้เขา
โอ้ นกต่อสองต่อเลย เป็นนกต่อสองต่อเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ปากงวงช้างครับพี่น้อง ปลายปากมันอาจจะเล็กน้อยนึงครับพี่น้อง
ยาวเด้อมันยาวเด้อ
แต่มันยาวเห็นได้ชัดเจน สำหรับผมมองได้ชัดเจนครับแต่อยู่ในกล้องไม่รู้ว่ามันจะยาวขนาดไหนแต่ผมดูอยู่ตรงนี้ก็ถือว่ายาวมากครับ
ยาวกว่านี้หลาย
แต่ก่อนมันยาวกว่านี้เพิ่นบอกว่าอย่างนี้เนาะ ตอนนี้มันขาดไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง
ลองกันบนหัวกับบานเลย
กับบ่ฮู้ว่า สิคุยกันจังไดเนาะเดี๋ยวสิถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งว่าสิ ตกลงกันว่าเพิ่นสิขายคือบ่ขายเนาะพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณแล้วครับ เอฟ ซี ทุกท่านและ ผู้ติดตามเนาะผู้ให้กำลังใจสุผู้สุคน ขอบคุณทุกชมรมและทุกท่านอาจารย์ที่ ทั้งคอมเมนต์ทั้งโทรเข้ามานะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม